วันนี้ที่หอประชุมนานาชาติภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ร้อยตำรวจโท อาทิตย์ บุญญโสภัต อธิบดีกรมการปกครองนะครับ ได้เดินทาง มาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการพร้อมมอบนโยบายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ มี ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายบุญส่ง เตชะมณีสถิตพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายทั้งท่านประจนท่านอาคมนะครับ ท่านปลัดจังหวัดเชียงรายตลอดจนข้าราชการในสังกัดกรมการปกครองนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะมาให้การต้อนรับล้นห้องประชุม นะมากกว่า1,000 คนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสาระสำคัญในวันนี้ทางอธิบดีกรมการปกครองก็เน้นย้ำนะครับในการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนในการที่จะปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลในด้านยาเสพติดนะฮะแล้วก็ให้แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเป็นศูนย์กลางนะฮะแล้วก็ยึดห้วยโจ้โมเดลให้เป็นแบบอย่างในเรื่องของยาเสพติดด้วยครับ